งจากที่มีคลิปเสียงท่านนายกกับฮุนเซนหลุดออกมา แน่นอนนะฮะสปอตไลท์ส่องไปที่นายกทุกวัน
ค่ะ
วันนี้นะครับเข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เช้าครับ วันนี้จริงๆเป็นวันดีนะเพราะว่าเป็นวันเกิดสามีของท่านนายก
อืม
นายกก็เลยพาทั้งสามีแล้วก็ลูกชายนะครับ น้องทาสินนะครับ เข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วง แปดโมงยี่สิบสี่ นาทีนะครับ นี่จังหวะนี้เลยนะฮะ
อา ค่ะ
อุ้มลูกชายลงมาจากรถนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ วันนี้นายกมีภารกิจสำคัญครับ มาเป็นประธานการประชุมติดตามการดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตรงชายแดนไทยกัมพูชา เจ็ด จังหวัดด้วยกัน ก็พูดคุยกับทางท่านผู้ว่าผ่านทาง video conference นะครับ ก็จะมีอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ตราด จันทบุรี แล้วก็สระแก้วนะครับ นายกย้ำครับว่าอยากให้ทุกคนทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเข้มแข็ง และมั่นใจว่า ท่านผู้ว่าทุกคน ที่มาอยู่ตำแหน่งนี้ได้นะตอนนี้ก็คือดูแลประชาชนกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เราเอาประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักเป็นที่ตั้ง แล้วก็สร้างเป้าหมายว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะครับในเรื่องของชายแดน
สำคัญ ที่เคยบอกไป
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนายกบอกว่าตัวเองได้มีการลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์ครับ ไปเจอกับทางท่านผู้ว่า
ก็ต้องดูแล
ไปคุยเรื่องของหลุมหลบภัย
ให้ให้ปลอดภัย
บังเกอร์
เสมอ
แล้วก็สั่งการครับ
สิ่งที่
ให้ทำบังเกอร์เพิ่มเติมนี่ภาพฝั่งซ้ายจำกันได้ไหมตอนนั้นมันจะมีบังเกอร์แบบสี่เหลี่ยมแบบวงกลมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่
นะวันนั้นที่นายกใส่รองเท้าหรูไปอะนะครับเนี่ยจังหวะนี้เลยนะครับ
อืม
นายก
พูดคุยกับชาวบ้าน
กรนะคะปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
นายกบอกว่าไปกำชับแล้วให้ช่วยกันดูเรื่องของหลุมหลบภัยบังเกอร์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นต้องได้คุณภาพ
ให้ ดูแล พี่น้องประชาชนเขาเรียกว่าตามแผนของ
และที่สำคัญนะครับอยากให้ผู้ว่าทุกจังหวัดไปไล่ดูซิเอ๊ะมันพร้อมไหม
คือ ของเขาอยู่แล้วก็ ให้ฝากช่วยดูแลพี่น้องประชาชน
คือตอนนี้ มันยังไม่มีการปะทะแต่ถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆก็ต้องพร้อมครับ
ไม่แน่ใจว่าอันที่ทำกันเองโดยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ของรัฐวัสดุหรืออะไรแบบนี้ค่ะสามารถป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ยังไม่ได้เห็นแต่ว่าไปเห็นอันที่ทำแบบรวดเร็วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะป้องกันอะไรได้บ้างนะช่วยดูให้ดีว่าสามารถ ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนได้จริงๆเลี่ยงการปะทะแน่นอนแต่ว่า ถ้าเมื่อเหตุการณ์สุดวิสัยใดๆเนี่ยเราต้องพร้อมเพื่อจะรักษาชีวิตของทหารตรงชายแดนเนี่ยที่เป็นหมื่นคนตรงนั้นเนี่ยนะคะต้องต้องดูแลให้ดีมหาดไทยคือบ้านนะแล้วก็ทหารคือรั้ว อันนี้ในมหาดไทยเองก็ต้องดูแลคนในบ้านให้ให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ยกกำชับนะครับว่าเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์ถ้ามันมีการปะทะขึ้นมานะโรงพยาบาลก็ต้องพร้อมนะครับบุคลากรต้องพร้อมจากนั้นครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานายกก็เดินทางไปที่อุบลนะครับทุกคนก็เป็นไปตามคาดว่าวันนี้เดี๋ยวจะได้เจอกับแม่ทัพภาคที่สองและถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกหลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดออกมา
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดพาดพิงไปถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา
อืม
วันนี้ไม่รู้ว่าบรรยากาศตอนเจอหน้ากันจะเป็นยังไงนะ
อา นายกเห็นว่าเหมือนอยากจะไปเคลียร์ใจด้วย ถึงแม้จะโทรไปขอโทษแล้วอะนะคะ
อืม